สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ครับ ในวันนี้เราก็จะมากล่าวถึง Kamen Rider Ryuki สำหรับ Kamen Rider Ryuki นั้นนะครับ สมัยที่ว่าออกอากาศใหม่ๆ ทางตัวบริษัทอิชิโนโมริโปก็ได้ผลิตหนังโรงออกมาหนึ่งเรื่อง ซึ่งก็มีชื่อว่า Kamen Rider Ryuki Episode Final ซึ่งใน Episode Final เนี่ยก็จะมี Kamen Rider ที่เป็น character ตัวใหม่ออกมา สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งก็คือ Kamen Rider Prime และ Kamen Rider Ryuga ซึ่งในวันนี้เราก็จะมากล่าวถึง Kamen Rider Ryuga กันครับสำหรับ Kamen Rider Ryuga นั้นก็เป็นร่างแปลงของคิโดชินจิในโลกกระจกที่เป็นด้านมืด ทีนี้ในวันนี้เราก็จะมากล่าวถึง Candy Toy ต่อจากคราวที่แล้ว ซึ่งก็คือก็คือ Candy Toy ที่มีชื่อชุดว่า Kamen Rider Ryuki World ชุดที่ สอง ซึ่งหมายเลข ห้าหกเจ็ด นั้นก็จะเป็น character ที่เกี่ยวกับ Kamen Rider Ryuga เป็นหลัก ซึ่งของที่ผมนำมาในวันนี้ครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งเหมือนกับคราวที่แล้วทุกประการครับ เดี๋ยวเราจะไปสลับมุมกล้องเพื่อรับชมตัวสินค้ากันเลยครับอ๋อแต่ครั้งนี้ก็ มีความหวั่นๆและหวั่นใจอยู่บ้างว่าเมื่อแกะไปแล้ว มันจะแตกมันจะหักเหมือนคราวที่แล้วไหม แต่ทีนี้ผมก็ได้เตรียมใจเอาไว้แล้วว่า มันจะต้องแตกและต้องหักอย่างแน่นอน ก็ครั้งนี้ก็คงคิดว่าคงจะไม่ใจฝ่อเหมือนคราวที่แล้วครับ เพราะว่าเตรียมใจมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปสลับมุมกล้องเพื่อรับชมตัวสินค้ากันเลยครับ ไป ก็เราก็มาดูตัว packaging กันก่อนนะครับสำหรับตัว packaging นั้นก็อย่างที่กล่าวไปว่า มันจะไม่ต่างจากหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองสักเท่าไหร่นักซึ่งแทบจะไม่ต่างเลยครับ แต่สิ่งที่จะต่างก็คือตรงจุดนี้ครับ ตรงสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวสินค้าภายในกล่องนั้น เป็นสินค้าชนิดไหนเป็นสินค้าตัวไหน เป็นต้นแต่สิ่งที่ว่าผมแอบเห็นมานิดๆหน่อยๆก็คือตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามีการติดราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เยน ซึ่งราคาข้างกล่องนั้นมันคือ สองร้อย เยน แสดงว่าสมัยก่อนมีการเลหลังออกมาขายในราคาที่ถูกกว่าทุนด้วยมั้งครับเนี่ยอ่าทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองแกะกล่อง กันเลยนะครับว่าด้านในยังจะอยู่ดีไหม โดยผมจะเริ่มแกะกล่องจากตัว Kamen Rider Ryuga ก่อนเลยนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนสินค้าที่เป็น character ของ Kamen Rider เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นไปเมื่อเบอร์ที่ผ่านๆมานะครับว่า ส่วนยางนั้นมันได้กรอบแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ากล่องนี้นั้นจะกรอบและแตกอีกเหมือนกันไหมแต่ทีนี้เอาจริงๆก็แทบจะไม่ต้องลุ้นแล้วครับว่ามันจะกรอบและแตกไหมเพราะว่าผมก็สามารถฟันธงได้เลยว่ามันต้องกรอบและแตกเหมือนสินค้าเบอร์อื่นแน่นอนแต่ทีนี้เราต้องมาลุ้นว่าจะแตกเยอะมากขนาดไหนครับ อ่าผมก็จะค่อยๆแกะครับ จะค่อยๆแกะ เมื่อแกะแล้วตัวสินค้าก็ยังอยู่ในซอง แบบนี้เลยครับแต่รู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าดูสมบูรณ์ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับเออแปลกใจ ด้านใน แผ่นใบปลิวยังอยู่ครับแล้วก็ ขนม ยังอยู่อีกเช่นกันครับ ส่วนใบแมนนวลก็จะถูกพิมพ์ไว้ด้านในกล่อง อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองแกะตัว Kamen Rider Ryuga ตัวนี้ออกมาเช็คกันนะครับว่า มันจะสมบูรณ์อย่างที่ตาเห็นภายนอกซองหรือเปล่าไปลองไปแกะกันเลยจากการที่ผมเช็คดูคร่าวๆแล้วครับก็รู้สึกเกินคาดนิดหน่อยตรงที่ว่า Kamen Rider Ryuga นั้นนะครับยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่มากก็จะมีพวกไขข้อหลวมบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ยาง พี วี ซี นั้นไม่มีกรอบแตกเลยครับ ทีนี้ ส่วนรายละเอียดหลักๆของ Kamen Rider Ryuga ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกับ Kamen Rider Ryuki ที่อยู่ในเซตที่หนึ่งแต่ทีเนี้ยไอตัวนั้นผมก็ไม่มีเหมือนกันว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนแต่ที่เราเห็นหลักๆก็คือในตัวของตัวสีครับที่จะแตกต่างจากตัว Kamen Rider Ryuki อย่างชัดเจนแต่ที่ก็อย่างที่บอกว่าเกินคาดครับที่มันไม่หักมันไม่กรอบ แต่ก็หลวมนิดๆหน่อยๆก็พอทำเนาได้สำหรับจุดขยับนะครับก็เหมือนกับ ตัว character สองตัวแรกในเบอร์ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองแกะ สินค้าตัวอื่นกันต่อเลยนะครับไป ถัดมาเราจะมาลองแกะสินค้าหมายเลขหกครับซึ่งสินค้าหมายเลขหกก็คือ Dragblacker ซึ่ง Dragblacker เนี่ยก็จะเป็น Mirror Monster ประจำตัวของ Kamen Rider Ryuga ซึ่ง รายละเอียดส่วนตัวของมังกรเนี่ยก็ไม่ต่างจาก Draguleader เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวลองลองไปแกะตัวสินค้าด้านในนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นสินค้าจริงๆว่าเนื้อพลาสติกเป็นเช่นไร อ่าเดี๋ยวลองเราลองแกะกันเลย สำหรับเซตนี้ก็ตอนเปิด character ออกมาแล้วมันไม่แตกเนี่ยก็ถือว่าใจชื้นอยู่บ้างมากเลยครับ เมื่อเราแกะสินค้าหมายเลขหกออกมาแล้วครับเราก็จะเจอกับขนมซึ่งยังอยู่ในฟิลอย่างดีครับ ตัวแผ่นพับของสินค้าภายในค่ายอ่า แล้วก็ ตัวชิ้นส่วนสำหรับประกอบเป็นตัว Dragblacker นะครับสินค้าก็ยังถูกอยู่ในซองอย่างดีนะครับแล้วเราจะไปแกะซองเพื่อดูแผงชิ้นส่วนของตัวสินค้ากันเลยครับไป เมื่อเราแกะตัวแผงชิ้นส่วนออกจากซองครับก็จะเห็นว่าสินค้านั้นจะมาในรูปแบบพลาสติกคิดตัดแผงประกอบซึ่งผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส โดยตัวสินค้านั้นนะครับจะมีมาทั้งหมดด้วยกันสามแผงด้วยกันแล้วก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้หนึ่งแผ่นใหญ่เลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะลองไปประกอบกันเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Dragblacker สำหรับ Dragblacker นั้นนะครับก็จะเหมือนกับ Draguredder ทุกประการซึ่งก็คือการถอดชิ้นส่วนต่างๆไปเป็นอาวุธให้กับ Kamen Rider Ryuga ได้เช่นสามารถถอดส่วนหัวได้ครับส่วนหัวนี้ก็จะไปประกอบที่ส่วนมือเพื่อทำเป็นสนับมือสำหรับใช้สไตล์เวนได้นะครับ ในส่วนของส่วนขาก็แกะออกมาได้ครับสามารถไปประกอบที่ส่วนไหล่ ของริวงะเพื่อเป็นการ์ดเวนได้ ต่อมา อาวุธสำคัญซึ่งก็คือ ส่วนหางครับส่วนหางสามารถถอดออกมาเพื่อใช้เป็นซอสเวนได้ นี่ครับอันนี้คือหลักๆก็ให้ฟังก์ชันในการถอดประกอบเป็นอาวุธมาอย่างครบถ้วน ทีนี้ในส่วนของตัวมังกรก็จะออกยาวๆนิดนึง ก็ จะเก็บยากนิดนึงครับก็จะยาวๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพอินเสิร์ตให้ชมกันอีกทีตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องสุดท้ายกันเลยนะครับไปสำหรับกล่องสุดท้ายในเซตนี้นะครับก็คือ Rideshooter สำหรับ Rideshooter นะครับก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ Kamen Rider ทุกคนภายใน Kamen Rider Ryuki เนี่ยจะใช้สำหรับการขับขี่เข้าไปในโลกกระจกครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันเลยนะครับว่าสินค้าด้านในจะเป็นแบบไหนแต่ผมมั่นใจว่าไม่แตกไม่หักอย่างแน่นอน อ่า เมื่อทำการแกะกล่องมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าชิ้นส่วนต่างๆก็จะอยู่ในซองพลาสติกอย่างในรูปแล้วก็มีสติกเกอร์แผ่นเท่าบ้านอีกหนึ่งแผ่น ใบ manual ก็ถูกพิมพ์ด้านในเหมือน candy toy ตัวอื่นๆครับ ขนม ยังอยู่ดี แผ่นพับก็ยังมีการแถมอยู่อีกเช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะแผงชิ้นส่วนของตัว Rideshooter ดูกันเลยครับไป สำหรับตัว Rideshooter นะครับ ก็จะต่างจากสินค้ากล่องอื่นอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่า จะถูกผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ใช่แต่จะมีชิ้นส่วนที่อยู่ในแผงเพียงแค่ชิ้นชิ้นเดียวครับ อยู่ในแผงหนึ่งแผง ส่วนชิ้นอื่นก็จะถูกแยกมาอย่างตัวฝาครอบด้านหน้า แล้วก็ ในส่วนของตัวถังและ body ของตัว รถ Rideshooter เนี่ยก็จะถูกทำมาเป็นพลาสติกแบบ เอ บี เอส ครับ และก็ที่สำคัญก็คือมันถูกประกอบมาให้แบบสำเร็จรูปอย่างในภาพเลย เราไม่ต้องมาแกะประกอบเอง เราแค่ติดสติกเกอร์แต่ตัดชิ้นส่วนที่เป็นสองแผงนี้แปะเข้าไปเท่านั้นเลยครับ อันนี้คือความพิเศษของตัว Rideshooter เดี๋ยวเราจะไปประกอบ Rideshooter เลยนะครับ ไปก็ประกอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Rideshooter ครับตัวสินค้านะครับสามารถเปิดกระจกฝาข้างบนได้แบบนี้ ส่วนล้อสามารถหมุนได้ครับ แต่ว่าเราคงไม่เอาไปไถเล่นกันหรอก สามารถวิ่งได้ และแน่นอนว่าน่าจะเอาตัว Kamen Rider Ryuga ฮะยัดเข้าไปได้อีกเช่นกันครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพ insert ให้ทุกท่านได้รับชมตัว detail ของตัวสินค้าในทุกๆชิ้นกันเลยครับ ไป
Check, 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 check it up. Check, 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 check it up.
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว สินค้าในไลน์ Candy Toy ที่มีชื่อชุดว่า Kamen Rider Ryuki World ชุดที่สอง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเมื่อตอนก่อนที่ว่าผมจะแกะเซตนี้ออกมาเล่นเนี่ยผมเคยคิดที่จะลองหา ชุดที่หนึ่งที่เป็นแบบมือสองนอกกล่องมาเล่นดูนะครับแต่เนื่องด้วยว่าพอผมได้เห็นชิ้นส่วนหรือว่าเห็นตัววัสดุที่ใช้สำหรับผลิตตัวสินค้าเนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนความคิดแล้วว่า มือสองที่อยู่นอกกล่องน่าจะไม่เหลือรอดมาถึงปัจจุบันครับเพราะว่าทันทีที่มันออกจากกล่องปุ๊บมันชิ้นส่วนมันจะต้องแตกสลายผุพังและหักเป็นที่แน่นอนฉะนั้นก็คงต้องวางแผนกันใหม่ว่าอาจจะซื้อแบบ unbox ที่อยู่ในกล่องมาเล่นเลยก็อาจจะเป็นได้แต่ทีนี้ก็ต้องรอดูงบประมาณกันครับว่างบประมาณผมจะมีเท่าไหร่แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ สินค้าชุดนี้เอามากๆเลยครับคงเนื่องด้วยว่าอ่าเรามีความฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆตรงที่ว่าเมื่อสมัยก่อนผมเปิดทีวีแมกกาซีนหรือเปิด นิตยสาร Hobby and Toy นะครับผมก็จะเห็นว่ามันมีสินค้าตัวเนี้ยอยู่ในนิตยสารเราก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้มาเล่นสักครั้ง พอท้ายสุดแล้วหลังจากนั้นมาผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเราก็ได้เล่นมันจริงๆครับแต่ว่าเราได้เล่นมันที่มันอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนื่องด้วยระยะเวลาที่มันผ่านมาแล้วทีนี้มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ย เราได้เติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไปทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความปลื้มปิ่มในการเล่นของเล่นชิ้นนี้อ่า ทีนี้ใครที่ต้องการที่จะซื้อของเล่นชุดนี้มาเพื่อเล่นมันจริงๆผมก็ต้องขอบอกว่าท่านอาจจะผิดหวังแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการซื้อมาเพื่อตั้งโชว์ และเก็บเอาไว้เพื่อประดับบารมีอันนี้ผมขอการันตีว่ามันสามารถทำได้ และสามารถทำได้ดีด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการโชว์เทคโนโลยีในสมัยนั้นว่า สมัยปี สองพันสอง เนี่ยสามารถผลิตของเล่นในลาย Candy Toy ได้ออกมา เกือบสมบูรณ์ขนาดนี้อ่าและถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้หรือถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นที่โดดเด่นนะครับทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ให้ท่านได้เลือกสนับสนุนกันอีกช่องทางหนึ่งอ่าและถ้าเกิดอยากให้เราได้รีวิว Kamen Rider World ชุดที่หนึ่งก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆช่วยกันดูเยอะๆเพื่อที่ว่าผมจะได้มี กำลังใจในการจัดหา Kamen Rider Ryuki World ชุดที่หนึ่งมารีวิวให้ได้รับชมกันครับและสำหรับในวันนี้ก็ขอจากไปก่อนครับสวัสดีครับ